อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคำแรกเลย เอาบินมาค่ะลูกบินมาบินมา อ้าวซากุระเลือกอันไหนจะให้คะแนนกลุ่มตัวเองดีแผ่นป้ายไหนชี้เลย แผ่นป้ายนี้นะอ่ะแผ่นป้ายนี้จะได้คำว่าอะไรเนาะเอาอ่านด้วยดังๆซากุระอ่านว่า พันขอตัวแทนกลุ่มตัวเองเลยค่ะคำว่าพันไม่ใช่สิคะกลุ่มนี้สิลูกอ้าวมา ถูกไหมคะกลุ่มที่นั่งอยู่ถูกให้ไปเลยห้าคะแนน ปรบมือหน่อยสิให้เพื่อนนะกำลังใจเพื่อนหน่อยสิอ่า ผิวพรรณเขียนถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกไหมถูกนะคะอ่ะช่วยกันเช็คนะ ยกมือ อ่าถามว่าราศีกันอยู่ในเดือนอะไรคะ อ่าถูกต้องค่ะการคำนี้ใช้ได้หลายอย่างหนึ่ง กีดกันหรือนั้นคุณครูยกตัวอย่างว่านางรำทำอะไรคะ นางรำกันคิ้วใช่ไหมลูกกันคิ้วถ้ากันคิ้วไม่ได้ไม่ได้แปลว่าบังหรือห้ามนะแปลว่าทำอะไรคะ ทำตกแต่งให้สวยงามใช่ไหมคะต่อไป ออกมาให้หนูดูเนี่ยกิจกรรมรู หน้าไม่รู้ใจเนี่ยก่อนที่ครูจะเปิดแผ่นป้ายหนูหนูทราบไหมคะว่ามันมันเป็นคำว่าอะไร ไม่รู้ แต่เมื่อเราทราบคำแล้ว เราควรมีการวางแผนในกลุ่มยังไงบ้างคะ คิดใช่ไหมลูก คิดแต่ไม่ได้ให้ไปเถียงกันถูกไหมคะ คิดปุ๊บเอ้ยเห็นคำว่าพุธนี่พุธเอาละฉันคิดแล้วฉันเห็นว่าเอ้ยวันพุธเดี๋ยวตัวเองเขียนคำนี้นะตัวเองเขียนคำนี้นะ เราจะไม่แย่งกันเขียน เราแบ่งกันนะคะ เมื่อแบ่งกันเสร็จเหมือนกันนี่กรณีศึกษาเลย เมื่อเพื่อนทำผิด เราเป็นสมาชิกกลุ่มอยู่แล้วถูกไหมคะ เราสามารถช่วยอะไรเพื่อนได้บ้าง หนึ่งความจริงครูบอกหนูก็ได้ว่าหนูเติมไม่เอกเข้าไปเลยลูก แต่เมื่อเราออกมาแล้วเราเห็นเพื่อนเขียนผิดเราเติมให้ได้นะ ไม่ว่าไม่ผิดกติกานะคะ เพียงแต่ว่า คำว่าบาดใบหมอนคิดว่าจะมีคำว่าอะไรได้บ้างคะหันหน้าหากันหน่อย
ค่ะ
อ่ะดังๆลูกบาดแผล ครูถามว่าคำพ้องเสียงที่เราเรียนไปเมื่อกี้หมายถึงอะไรนะคะ คำที่
คำที่อ่านเหมือนกันเขียนต่างกันและความหมายต่างกัน
อ่าเพื่อนบอกคำที่อ่านเหมือนกันเขียนต่างกันและความหมายต่างกันถูกไหมคะ ถูกไหมคะลูกเอาปรบมือเพื่อนสามครั้งค่ะ ต่อไป คือคำที่มีการอ่านเหมือนกันแต่ความหมายเป็นไงคะ
ต่าง
ต่างกันแล้วก็เขียนต่างกันด้วยนะคะ